สวัสดีครับ ผมมาพบกับพ่อกับผมเก่าครับบ่าวแจ๊คกี้ดีครับผม วันนี้จะมาสอนวิธี ทำขวด อุปกรณ์ใส่ปลาซิวนะครับวันนี้ครับ มีแล้วว่างลงมาแล้วครับ อันดับแรกก็มีขวดใหญ่ขวดหนึ่งครับแล้วก็ขวดน้อยขวดหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกเขาก็แกะอันตัวนี้ออกกันเลยครับ นี่ครับสติกเกอร์มันครับ นี่ครับ แกะแล้วนะครับเขาจะหาจุดกึ่งกลางนะครับหาจุดกึ่งกลางระหว่างขวดนะครับอ่า แล้วก็กรีดลงไปเลยครับ ก็ต้องกรีดกว้างนะครับเอาเอาก้อนมันหลวมปากตัวนี้นะครับ แบบว่าไม่ต้องหลวมนะครับดันเข้าไปครับครับนะครับ เขากรีดประมาณจะ เฮ็ดเฮ็ด คือจะต้องดอกจันนะครับแปดแฉกนะ นะครับ ทุกคนเห็นมั้ยเนาะครับนี่นะครับ นี่นะครับมือมองปลายนิ้วผมนะครับกดได้ครับนี่ครับ ทางเคี้ยวปากกดเข่าครับนี่คือจุดแรกครับ อันนี้อันที่สองครับ นี่อันที่สองกันครับขวดน้อยครับเปิดฝาออกเลยครับ ฝาบ่เอาครับ แกะสติ๊กเกอร์ออกคือเอาครับ เหมือนมาเป็นผู้สนับสนุนห้องครับแกะออกเลยครับ เขาได้นะครับผู้สนับสนุนครับ ขวดนะครับขวดห้องจีเอามาต่อกันนะครับถ้าเปิดช่องกันครับเปิดช่องใช้เงียเนาะครับ เอาจอสูงๆเด้อประมาณเพียงนี้ก็ได้ครับนี่ ให้กดลงต่ำๆแล้วก็ต้องจอฟองใหญ่นะครับ จอมาเลยครับนี่ครับ ครับ จอเป็นช่อง ประมาณจักนิ้วหนึ่งนะครับหรือว่านิ้วครึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าความยาวรู้ไหมนี่ได้มาจาก จักสองนิ้วนะครับ กาเอาครับ อ่านี่ครับ อาจจะสวยงามในยังไงนะครับเห็นบ่เนาะ นี่เด้อครับ เห็นชัดป่ะครับนี่ครับเหนียวมือผมล่วงเข้ามาได้ครับช่องน้อยๆครับ ถ้าเราใส่เหยื่อนะ เขาได้ช่องน้อยๆเท่านี้เรา ไม่ต้องห่วงนะครับว่าช่องน้อยมันสีเขามันมันสีว่าเขาเขาคือเขาครับ ที่เหลือเขามาจับจับด้วยกันนะครับจุดนี้ครับนี่ครับ จุดที่เขาเฮ็ดอะไรเมื่อกี้ครับแต่แตกจับขวดยัดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ปึ๊บ ดันเข้าไปเลยครับนี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ราคานี่เวลาเขาใส่เขาก็เอาลงไปใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ลงในน้ำนะครับ ตัวนี้ตรงตรงช่องนี้ใส่ใส่เหยื่อนะครับใส่เหยื่อตรงข้างในครับ เวลาใส่เขาก็เปิดฝาออกแล้วก็ให้น้ำเข้ามา ประมาณเพียงเพียงขอบสีฟ้านะครับ เนี่ยเห็นเห็นเห็นสีฟ้าครับประมาณเพียงขอบสีฟ้าเพราะเห็นมันขึ้นไปท่วมข้างบนนะครับ ขันมันขึ้นไปท่วมข้างบนมันที่ออกได้นะครับ หรือว่าเลื่อยเลื่อยขอบสีฟ้าไปจักหน้อยก็ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ได้แล้วนะครับ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เขาดีครับยังสี่เลยครับ ไปติดตาม คลิปอยากให้สอนวิธีทำเนาะครับเนาะ สอนวิธีทำเดี๋ยวผมก็ไปใส่อีกครับมื้อนี้ผมเอาเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับเดี๋ยวผมเจ็ดเพิ่มเติมอีกก่อนครับ แค่นี้ครับ